ตอนนี้เป็นด้านซ้ายนะครับ สภาพคือ ไม่สามารถรีดน้ำได้แล้ว เปลี่ยนที่รีดน้ำฝนนะครับ Ford Ranger ปี สิบสอง นะครับคันนี้ ดูสภาพครับ ของเดิมนะครับอันนี้ของใหม่ เอาว่าช่างมาใส่ให้หน่อย อันนี้ถอดออกแล้วนะครับกำลังจะใส่ครับผม อันนี้ก็หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ อันนี้หลังติดตั้งเสร็จนะครับ